นายสมพงษ์ใช้บางยางนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยพร้อมด้วยพันโทสินทบแก้วพินิจนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครปฐมนายสุพจน์ตุ้มประชาเลขาธิการสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครปฐมและนายสุพจน์ใช้บางยางรองเลขาธิการสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยได้เดินทางเข้าไปยังศูนย์กีฬาเยาวชนเทศบาลนครปฐมจังหวัดนครปฐมสถานที่เก็บตัวฝึกซ้อมของทัพวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเพื่อเยี่ยมเยียนและให้กำลังใจ โดยในวันนี้เป็นการฝึกซ้อมวันที่สามของทัพวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยซึ่งได้เดินทางมาเก็บตัวฝึกซ้อมสำหรับศึกวอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ที่จะแข่งขันกันที่เมืองริมินีประเทศอิตาลี โดยนายสมพรใช้บางยางได้กล่าวให้โอวาทและให้กำลังใจกับทีมวอลเลย์บอลหญิงที่กำลังทำการเก็บตัวฝึกซ้อม ทั้งนี้ค่ะพรพรรณเกิดปราชญ์มือเซตทีมชาติไทยก็ได้กลับเข้ามาร่วมฝึกซ้อมกับทีมหลังจากที่เดินทางกลับจากประเทศญี่ปุ่นและพ้นระยะการกักตัวเป็นที่เรียบร้อย นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครปฐมก็รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้ต้อนรับทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยกับการมาฝึกซ้อมที่จังหวัดนครปฐม ด้านพรพรรณเกิดปราชญ์มือเซตของทีมชาติไทยก็มองว่าการเก็บตัวในครั้งนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่มีนักกีฬารุ่นใหม่เข้ามาเสริมทัพให้กับทัพทีมชาติไทยซึ่งตนก็ได้ชมฝีมือของน้องๆจากศึกวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกอยากให้ทุกคนช่วยติดตามและเป็นกำลังใจ ทีมชาติไทยเตรียมทัพลุยศึกวอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีก สองพันยี่สิบ ซึ่งจะแข่งขันระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ถึง ยี่สิบ มิถุนายนนี้
พวกเราจะรวมพลังกันนะ เพื่อชาติไทยของเรา เอ้า
ก็สิ่งที่ได้เน้นย้ำกับนักกีฬาก็คือขอให้ เขาได้ ทราบถึง เป้าหมายนะครับของ สมาคมและก็ความหวังของ กีฬาวอลเลย์บอลว่าทีมชาติชุดนี้ มันเป็นความหวังใหม่ของวงการกีฬาวอลเลย์บอล ที่เราพุ่งเป้าไปในอีกสี่ปีข้างหน้าสำหรับเตรียมโอลิมปิก เพราะฉะนั้นในส่วนของการ ฝึกซ้อมการที่จะดูแลสภาพร่างกาย หรือว่าในส่วนที่จะต้องพัฒนา ทั้งตัวเขาเองนะครับแล้วก็ทางเทคนิคต่างๆเนี่ยก็ขอให้ทุกคนได้ทุ่มเทนะครับเพื่อจะได้ สานฝันนะครับในการไปโอลิมปิก หรือว่าทำหน้าที่แทนรุ่นพี่ๆนะครับ ตามที่แฟนกีฬาวอลเลย์บอลต้องการ ซึ่งความจริงนักกีฬารุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นความโชคดีนะครับเมื่อเทียบกับรุ่นพี่ๆ ซึ่งเมื่อก่อนเนี้ยเขาไม่มีผู้ฝึกสอน ที่จะมาดูแล จำนวนมากขนาดนี้ไม่มีนักกายภาพนะครับไม่มีอุปกรณ์ ในการฝึกซ้อมที่ดี เมื่อเทียบกันสมัยนี้นะครับเพราะฉะนั้นโอกาสของทุกคนเนี่ยถือว่าดีกว่ารุ่นพี่ๆถ้าเทียบ กันจากจุดเริ่มต้นนะครับของการพัฒนา มาสู่ทุกวันนี้ก็อยากให้เขานึกถึง เกียรติยศชื่อเสียง การให้การยอมรับชื่นชมของแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยที่มีกับรุ่นพี่ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจของเขาในการที่จะ สานฝันของเขาเนี่ยให้มารุ่นแทนรุ่นพี่ๆซึ่งก็จะมีผลต่อคุณภาพชีวิตต่อชื่อเสียงของเขาเองในที่สุดด้วยนะครับอันนี้ก็ได้พยายามให้กำลังใจเขาแล้วก็พยายามที่จะให้เขาได้ มุ่งมั่นตั้งใจและก็ทุ่มเทนะครับกับการฝึกซ้อม ในการที่จะทำหน้าที่แทนรุ่นพี่เขาให้ได้นะครับผมก็เชื่อมั่นครับจากการที่ได้ มาติดตามดูนะครับช่วง สองสาม วันที่มาเข้าแคมป์ที่นครปฐมเนี่ย ก็ได้ทราบจากสตาฟโค้ช ว่าทุกคนก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับมุ่งมั่นตั้งใจมากนะครับ ก็เรียกว่าเป็นที่พอใจนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางเทศบาลนครนครปฐมขอบคุณทางสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครปฐม และก็ขอบคุณท่าน สุนทรแก้วพิจิตรนะครับ ที่ท่านได้กรุณาอนุเคราะห์นะครับรับ อุปถัมภ์นะครับ ให้เป็นที่ฝึกซ้อมนักกีฬาชุดนี้นะครับซึ่งนครปฐมก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่เรามาจัดการแข่งขันอยู่บ่อยก็เป็นเหมือนครอบครัววอลเลย์บอลของเราเหมือนกันนะครับ ซึ่งก็ได้รายการต้อนรับ กับทีมเป็นอย่างดียิ่งทุกคนก็มีความสุขสบายดีครับ
ในฐานะนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครปฐมนะครับ ก็ยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่สมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยได้ให้เกียรติกับ จังหวัดนครปฐมในการเป็นสถานที่ฝึกซ้อมของ นักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาตินะครับ ที่จะไป แข่งขันเอ่อ National League นะครับที่ประเทศอิตาลีก็ เราเปรียบเสมือนเป็นครอบครัวเดียวกับ สมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยอยู่แล้ว เพราะว่า ประวัติศาสตร์อันยาวนานที่ให้การสนับสนุนกอบกับจังหวัดนครปฐมเนี่ยติดกับกรุงเทพนะครับ การไปมาสะดวก แล้วก็มีการระแวดระวัง การติดเชื้อโควิด อย่างเคร่งครัด การสาธารณสุขที่นี่ก็ดีนะครับ ก็หวังใจว่าจะ ได้รับการต้อนรับ จาก พี่น้องชาววอลเลย์บอลเป็นอย่างดีครับ
แล้วส่วนตัวแล้วแบมมองว่าเรายังมีอะไรที่ต้องปรับอยู่ค่ะ
หนูก็มี ทั้งเรื่องการเล่นแล้วก็สมาธิจิตใจในการเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะร่างเรื่องจิตใจสภาพจิตใจเรื่องความตื่นเต้นเรื่องความมั่นใจเวลาในสนามก็ต้องก็ต้องแข็งแกร่งมากกว่านี้ค่ะแล้วก็ปรับเรื่องของการเล่นด้วยค่ะทุกๆอย่างค่ะ
คราวนี้ได้มาร่วมซ้อมกับทีมชาติด้วยก่อนที่จะได้มีโอกาสได้ไปอิตาลีเป็นยังไงบ้างคะรู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจค่ะแล้วก็ตื่นเต้นค่ะเพราะว่า ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีค่ะที่ได้เข้ามาเก็บตัวซ้อมกับรุ่นพี่ค่ะแล้วก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะคราวนี้เข้ามาสู่ทีมชาติกันแล้วก็เดี๋ยวจะต้องเริ่มเก็บตัวทีมชาติ แล้วก็คราวนี้เนี่ยมีแต่เด็กๆรุ่นใหม่ทั้งนั้นเลย ผู้มองไงบ้างคะ
อืม ก็มองว่าดีเลยนะคะที่มันเป็นอะไรใหม่ๆซึ่งซึ่งรู้อยู่แล้วว่ารู้ก่อนหน้าอยู่แล้วมันมันจะมาถึงแล้วมันก็มาถึงจริงๆซึ่งเป็น generation ใหม่แล้วทุกคนก็ดูมีศักยภาพเพราะว่าจากการแข่งขันในลีกไทยเนี่ย performance ของน้องๆแต่ละคนเนี่ยโชว์ฝีมือค่อนข้างดีมากๆเลยเราก็ค่อยได้ติดตามอยู่บ้างอะไรเงี้ยคิดว่ามันเป็นอะไรที่อย่างที่บอกไปมันเป็นการเริ่มต้นที่ดีแล้วพอกลับมาสู่ทีมชาติมันก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีมากๆก็อยากให้ทุกคนติดตามพวกเราว่ามันจะเป็นยังไง
ค่ะ คราวนี้เนี่ยเราจะต้องไปแข่งที่อิตาลีซึ่ง
อือฮึ
ด้วยสถานการณ์โควิดด้วย แล้วก็อยู่ในระบบ bubble ด้วย
อืม
กังวลไหมคะ
ก็เป็นกังวลนะซึ่งซึ่งทุกคนก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าเอ้ยแล้วมันจะต้องระบบไหนแล้วมันจะต้องไปยังไงต้องทำยังไงต้องปฏิบัติตัวยังไงอะไรเพราะว่าอย่างในบ้านเราเราณตอนนี้ก็คือค่อนข้างรุนแรงมากๆเนาะค่อนข้างเฟสสามเราค่อนข้างไปไปในทางที่เร็วมากๆส่วนไปอิตาลีเนี่ยทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่ามันเยอะมากๆส่วนการแข่งขันแบบ bubble เนี่ยเราก็ต้องปฏิบัติตัวตามกฎระเบียบของ เอฟ ไอ วี บี แล้วก็ของประเทศอิตาลีด้วยเช่นกันเนาะคิดว่ากังวลไหมก็อาจจะกังวลแต่ว่า ถ้าเราเตรียมความพร้อมไม่ดีแล้ว ร่างกายเราโอเคเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะไม่ไม่มีความกังวลใดๆในเรื่องโควิดอะไรมากมายถ้าเรา save ตัวเองค่อนข้างดีค่ะ
สภาพร่างกายตอนนี้พร้อมมากน้อยแค่ไหนคะ
ก็ก็พร้อมนะคะเพราะว่ากลับมาก็ค่อนข้างฟิตแต่ว่าด้วยความที่เราเข้า เอ เอส คิว สิบวันซึ่งก็อาจจะมีการบริหารร่างกายโดยโดยไม่ได้เต็มที่มากอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าน่าจะ maintain ได้ไม่ไม่เกินสองอาทิตย์น่าจะกลับมาฟิตได้เหมือนเดิมค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าค่อน ร่างกายก็เตรียมความพร้อมหลังจากออกมาจาก เอ เอส คิว แล้วเราก็มีการวิ่งแต่เราไม่ได้ train ร่างกายโดยกล้ามเนื้อแต่เราเป็นการ keep keep ไว้มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ